การหาเงินลงทุนสักก้อนนึงเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ และเมื่อเงินลงทุนนั้นนะครับเป็นเงินลงทุนแบบหมุนเวียนที่เราเนี่ยสามารถเบิกถอนได้ตลอดเวลา เบิกเมื่อไหร่ก็ได้ จ่ายเมื่อไหร่ก็ได้ และไม่กำหนดระยะเวลาในการผ่อนชำระเนี่ยยิ่งยากไปใหญ่เลยครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกัน ไม่มีบ้าน ไม่มีรถ ไม่มีที่ดิน โอกาสในการอนุมัติ หรือแม้แต่สมัครเนี่ยยังไม่ได้เลยใช่ไหมครับสำหรับตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับน่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆหลายๆคนเลยครับก็คือทางเราเนี่ยสามารถสมัครได้นะครับและที่สำคัญนะครับวงเงินตัวนี้เป็นวงเงินแบบหมุนเวียนที่เราเนี่ยไม่จำเป็นเลยนะครับที่จะใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันครับและสำหรับเพื่อนๆบางคนนะครับที่กลัวว่าสมัครยากหรือเปล่าสมัครยังไงในคลิปนี้นะครับผมจะแสดงวิธีสมัครเนี่ยแบบจับมือทำละเอียดยิบไปพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Keng KK กับผมเก่งนะครับครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับอยากจะขอรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกันกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของสินเชื่อและการเงินที่ทางผมเนี่ยจะนำมาอัปเดตอยู่เป็นประจำนะครับ และหลายครั้งนะครับเราเนี่ยก็อยากนะครับที่จะมีเงินลงทุนสักก้อนหนึ่งมาลงทุนในธุรกิจ ลงทุนค้าขายหรือว่าเริ่มต้นธุรกิจใช่ไหมครับแต่การที่ได้วงเงินนั้นมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับและเมื่อวงเงินนั้นนะครับเป็นวงเงินหมุนเวียนเนี่ยยิ่งยากหนักเข้าไปใหญ่เลยครับโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากได้วงเงินแบบวงเงินหมุนเวียนเนี่ยเขามักจะให้เราเนี่ยใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบ้านที่ดินหรือว่ารถใช่ไหมครับแต่ว่าตัวสินเชื่อตัวนี้ครับเราไม่จำเป็นต้องใช้ของเหล่านั้นเลยครับเราก็สามารถสมัครได้นะครับแต่จะผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะครับและที่สำคัญนะครับอย่างที่แจ้งไปนะครับตัวสินเชื่อตัวนี้เป็นสินเชื่อแบบวงเงินหมุนเวียนครับที่ทางเราเนี่ยทำการสมัครและก็อนุมัติเพียงแค่ครั้งเดียวเราก็จะมีวงเงินเนี่ยมาใช้จ่ายมาเบิกถอนเนี่ยตามความต้องการของเราตามความฉุกเฉินของเรานะครับโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องสมัครใหม่เลยครับเพราะเขาเนี่ยอนุมัติวงเงินมาให้แล้วใช่ไหมครับโดยวงเงินนะครับที่เขาสามารถอนุมัติได้สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ สองแสน บาทนะครับโดยที่เราไม่ใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันนะครับก็ถือว่าตัวเลขเนี่ยโอเคเลยนะครับในส่วนของระยะเวลาในการผ่อนชำระนะครับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะเป็นกังวลใช่ไหมครับตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับจะไม่กำหนดระยะเวลาในการผ่อนชำระครับเพื่อนๆเนี่ยอาจจะคุ้นเคยใช่ไหมครับว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสมัครสินเชื่อและอนุมัติเนี่ยเขาจะกำหนดว่าได้เงินมาก้อนหนึ่งแล้วผ่อนสิบเดือนสิบสองเดือนสิบสามเดือนเดือนละ ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน อะไรก็ว่าไปใช่ไหมครับตัวสินเชื่อตัวนี้จะไม่มีอะไรแบบนั้นครับจะไม่กำหนดระยะเวลาในการผ่อนชำระครับแต่สิ่งที่เขากำหนดเลยนะครับก็คือขั้นต่ำที่เขาเนี่ยจะต้องจ่ายในแต่ละเดือนครับยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเครดิตดีมากเลยนะครับวงเงินในการอนุมัติของเราเนี่ยเต็มแม็กเลยอยู่ที่ สองแสน บาทและในเดือนนั้นนะครับเรามีการนำเงินออกมาใช้ อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท และเมื่อตัดรอบบัญชีนั้นนะครับเราอยากจะจ่ายขั้นต่ำเนี่ยเราก็สามารถจ่ายได้นะครับโดยขั้นต่ำที่เราสามารถจ่ายได้เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของวงเงินที่เราเนี่ยนำออกมาใช้ก็คือประมาณ ห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งเป็นเงินเนี่ยที่ผมมั่นใจว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถชำระได้อยู่แล้วนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจ่ายน้อยนะครับดอกเบี้ยเนี่ยก็จะมีการรันไปตลอดนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยพอไหวที่ตัวเลขไหนเนี่ยก็แนะนำว่าจ่ายเท่าที่ตัวเองเนี่ยไหวนะครับอย่าไปจ่ายขั้นต่ำแบบตลอดตลอดนะครับไม่งั้นเนี่ยดอกเบี้ยจะสูงนั่นเองครับโดยตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับจะเป็นสินเชื่อของธนาคารไทยเครดิตครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยได้เลยครับโดยตัวสินเชื่อตัวนี้ครับจะมีชื่อว่าสินเชื่อนาโนและไมโครเครดิตเพื่อผู้ประกอบการ โอท็อป ครับ ในส่วนของช่องทางการสมัครครับของตัวสินเชื่อตัวนี้หลักๆเลยเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันสองช่องทางครับช่องทางแรกครับจะเป็นการสมัครผ่านทางสาขาของธนาคารไทยเครดิตครับก็คือทางเราเนี่ยอาจจะต้องเดินทางไปที่สาขาธนาคารแล้วก็ให้พี่ๆพนักงานเนี่ยเดินเรื่องสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ให้กับทางเรานะครับช่องทางที่สองนะครับซึ่งเราเนี่ยจะสมัครไปพร้อมๆกันในช่องทางนี้นะครับจะเป็นการสมัครผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารไทยเครดิตโดยตรงครับครับถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะครับให้หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาได้เลยครับและเปิดไปที่เว็บไซต์เบราว์เซอร์ของ Google ครับ หลังจากที่เปิดมาแล้วนะครับหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ให้เรานะครับพิมพ์ไปที่ช่องค้นหาได้เลยครับว่าธนาคารไทยเครดิตครับ พิมพ์เป็นภาษาไทยหรือ ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ทางผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาทาง Google ก่อนนะครับเพราะสมัยนี้ลิงก์หรือว่าเว็บไซต์ปลอมเนี่ยค่อนข้างเยอะครับแต่ถ้าเราเนี่ยมาทำการค้นหาเองไม่กดจากลิงก์หรือว่าไม่กดจากอะไรที่แบบเป็นสิ่งที่แบบเราไม่คุ้นเคยนะครับอันนี้น่าจะช่วยป้องกันในเรื่องของมิจฉาชีพครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยแนะนำให้แบบค้นหาจากเว็บไซต์ของ Google เนี่ยน่าจะดีที่สุดนะครับหลังจากที่เรากดค้นหามาแล้วนะครับก็จะขึ้นเว็บเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับให้เราเนี่ยกดไปที่เว็บไซต์ของธนาคารไทยเครดิตได้เลยนะครับ หน้าตาเว็บไซต์ธนาคารก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจะสังเกตเห็นนะครับมีขีดสามขีดนะครับบริเวณขวาบนครับให้เราเนี่ยกดไปที่ขีดสามขีดบริเวณขวาบนได้เลยนะครับ ก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะครับให้เราเนี่ยกดไปที่คำว่าผลิตภัณฑ์และบริการครับ หลังจากนั้นให้เรากดที่คำว่าสินเชื่อครับ และให้เรานะครับเลือกกดไปที่คำว่าสินเชื่อนาโนและไมโครเครดิตเพื่อธุรกิจรายย่อยครับ ก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับเลื่อนลงมานะครับ อาจจะเห็นนะครับมีคำว่าสินเชื่อนาโนและไมโครเครดิตเพื่อผู้ประกอบการ โอท็อป นะครับให้เราเนี่ยกดไปที่คำนี้ได้เลยครับ หน้านี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับของตัวสินเชื่อตัวนี้ทางเพื่อนๆเนี่ยลองมาเช็ครายละเอียดดูก่อนก็ได้นะครับว่าเขามี condition อะไรบ้างนะครับถ้าเกิดว่าเราเลื่อนลงมานะครับจะเห็นมีปุ่มสีส้มนะครับบริเวณขวามือเขียนคำว่าสมัครเลยให้เราเนี่ยกดไปที่คำนี้ได้เลยนะครับ หน้าเว็บก็จะลิงก์มาหน้านี้นะครับหน้านี้จะเป็นแบบฟอร์มในการสมัครนะครับให้เรากดเริ่มทันทีได้เลยครับ อ่าและเรานะครับก็กรอกข้อมูลต่างๆไปให้ครบถ้วนนะครับเดี๋ยวผมจะกรอกไปเป็นตัวอย่างนะครับอันนี้เป็นชื่อจริงนะครับของผู้สมัคร ก็จะใส่เป็นเก่งนะครับ นามสกุลนะครับใส่เป็น kengkk นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ อา อายุนะครับ นี่จะเป็นวันเดือนปีเกิดนะครับ ผมใส่เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ ชื่อ กลุ่มผู้ชื่อธุรกิจประกอบการนะครับ รหัสผู้ประกอบการนะครับ ผู้ผลิตเจ้าเดียว แล้วก็กดถัดไปได้เลยนะครับ รับทราบแล้วก็กดส่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับประมาณ สามถึงสี่ วันทำการครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ธนาคารเนี่ยติดต่อมายังเราเพื่อเดินเรื่องขอสินเชื่อตัวนี้ให้กับทางเราครับ ครับโดยภาพรวมแล้วนะครับตัวสินเชื่อตัวนี้ก็จะมีจุดเด่นอยู่หลายจุดเลยครับจุดแรกเลยนะครับก็คือทางเราเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันครับทางเราเนี่ยก็สามารถยื่นเรื่องสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับและเราเนี่ยสามารถได้รับวงเงินอนุมัติสูงสุดถึง สองแสน บาทเลยนะครับจุดเด่นอย่างต่อมาเลยนะครับก็คือในเรื่องของลักษณะสินเชื่อนะครับตัววงเงินตัวนี้นะครับหรือว่าตัวสินเชื่อตัวนี้จะอยู่ในลักษณะของวงเงินหมุนเวียนนะครับที่เราเนี่ยทำการสมัครแล้วก็อนุมัติเพียงแค่ครั้งเดียวแล้วก็สามารถใช้วงเงินเนี่ยในยามฉุกเฉินได้แล้วนะครับแต่ว่าตัววงเงินนี้นะครับทางธนาคารหรือว่าสถาบันการเงินเนี่ยจะมีการทบทวนปีละหนึ่งครั้งนะครับถ้าเกิดว่าในปีที่เราได้รับอนุมัติไปแล้วเนี่ยเรามีระเบียบวินัยทางการเงินมีการผ่อนชำระที่ตรงเวลาตรงกำหนดนะครับเราก็มีโอกาสสูงนะครับที่ปีถัดไปเนี่ยเราจะได้รับวงเงินเหมือนเดิมหรือได้ปรับวงเงินเพิ่มขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเกเรนะครับส่งแบบช้าบ้างหรือว่าไม่ส่งบ้างนะครับก็มีความเป็นไปได้นะครับที่ปีถัดไปเนี่ยทางธนาคารหรือสถาบันการเงินเนี่ยจะยกเลิกวงเงินของเรานะครับ แต่ว่าตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับก็จะมีจุดพิจารณาอยู่จุดหนึ่งครับก็คือตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับถูกออกแบบมากับผู้ประกอบการที่เป็นแบบ โอ ท็อป นะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ได้ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของ โอ ท็อป นะครับเราจะไม่สามารถสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ได้ครับอาจจะต้องสมัครตัวสินเชื่อตัวอื่นแทนนะครับ ครับและนอกจากตัวสินเชื่อตัวนี้แล้วนะครับทางผมเนี่ยได้มีการรีวิวนะครับตัวสินเชื่ออื่นเนี่ยที่น่าสนใจเอาไว้เยอะเลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจสามารถกดขึ้นไปดูต่อได้เลยนะครับโดยคลิปวิดีโอเนี่ยจะปรากฏอยู่ที่หน้าจอนี้เรียบร้อยแล้วครับสามารถกดคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ ยังไงขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับที่รับชมคลิปนี้สวัสดีครับ